จริงๆมันน่าจะถึงซัมแฮกแล้วแหละ แต่วันนี้ ราคาลาบเป็นไงก่อน ลาบกี่โมง ก็มากันด้วย อาการทุลักทุเลนะคะ เราจะต้องเดินกลับโดยที่มีเจ้าหน้าที่ นำทาง
การไปภูกระดึงรอบนี้ของป้าแป๋วเป็นรอบที่ห้าแล้วค่ะสำหรับการไปเยือนภูกระดึงแต่ละรอบของป้าประสบการณ์แต่ละรอบไม่เคยเหมือนกันเลยทริปนี้ป้าและเพื่อนๆกว่าสิบชีวิตไปขึ้นภูตอนช่วงเดือนมกราคมหกแปดซึ่งเป็นช่วงที่ทางอุทยานได้มีนโยบายและมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวมีการปิดเส้นทางเดินช่วงโซนน้ำตกและเส้นทางระหว่างผาหมากดุกไปถึงหลังแป งดกิจกรรมการชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินแค่ล้อริมผาเท่านั้นและเราจะต้องกลับออกจากผาลมสักก่อนเวลาสี่โมงเย็นด้วยนะก่อนการขึ้นภูนักท่องเที่ยวจะต้องฟังบรรยายเรื่องข้อปฏิบัติและกฎระเบียบด้วยนะคะทางเจ้าหน้าที่ถึงจะอนุญาตให้ขึ้นภูได้ค่ะในช่วงที่ป้าไปนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเราจึงแยกย้ายกันทำหน้าที่ส่วนหนึ่งลงทะเบียนจองเต็นท์ส่วนหนึ่งซื้อประกันและติดต่อลูกหาบไม่งั้นรอคิวยาวเลยแหละส่วนเรื่องอากาศเดือนมกราเนี่ยกลางวันแดดจะแรงนะถ้ามีลมพัดก็เย็นดีส่วนกลางคืนและเช้าตรู่เนี่ยคือหนาวมากอุณหภูมิเนี่ยเป็นเลขตัวเดียวเลยล่ะค่ะแต่บรรยากาศโดยรวมเนี่ยถือว่าดีเลย ประสบการณ์รอบนี้ของป้าแป๋วจะเป็นยังไงตามป้าแป๋วมาได้เลยภูกระดึงตึงเกินต้าน
สวัสดีภูกระดึงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบ เรากำลังจะขึ้น เขากันแล้ว เอ่อ ปกติเนี่ยวันนี้จะ จริงๆมันน่าจะถึงซัมแฮกแล้วแหละ แต่วันนี้เราเริ่มต้นกันช้าไปหน่อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้ป้าบอกมีไม้ค้ำมาเองนะ ก็เลยไม่ได้ใช้ เอ่อ บริการผู้ช่วยผู้พิชิตนะคะ แล้วก็วันนี้เรามากันหลายคนเลย เดี๋ยวเรามาลองจับเวลากันนะคะว่าเราจะถึงที่หลังแปกันกี่โมง เดินมาได้สัก สิบเก้า ตอนนี้ heart rate เริ่มขยับแล้ว <laughs> heart rate ขยับแล้วค่ะตอนนี้ เหมือนวิ่งรอบสนามสักห้ารอบแล้วตอนนี้ค่ะ ไปกันเลย แปดโมงสี่สิบแล้วก็มาถึงซัมแฮกแล้วนะคะ เหนื่อยไหมคะน้องเยา
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยยังไงคะ
เหนื่อยมากๆเลยค่ะ
ไม่เห็นจะเหนื่อยเลย หายใจ แรงนิดหน่อย
หายใจทางปาก
ค่ะ รอบนี้เรามากันหลายคนนะคะ ทุกคนก็เดินเดินรอรอกันเนาะแต่ว่าในที่สุดเราก็มาถึงที่ซัมแฮกในเวลา ห้าสิบ นาทีเย่เก่งมากๆเลย เป็นหนึ่งคนที่มาภูกระดึงแล้วไม่เคยกินแตงโมเลย อืมเพราะไม่ชอบกินแตงโมค่ะ
หนูก็ไม่ค่อยชอบ
ตรงนี้ก็จะเป็น จุดจากซัมแฮกมาถึงซัมบอนนะคะ ทางตรงนี้พี่โต้ก็จะยิ้มเพราะว่า ว่าอะไร
เพราะว่า
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เพราะว่าอะไรคะ เพราะเหนื่อยมากค่ะ
ระวังสะดุดระวังสะดุดนะคะ
หอบแห้ง ไปค่ะ
ว่าตรงนี้ก็จะเป็นทางราบๆเดินง่าย ๆนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้น พี่ตู้ก็จะยิ้มหน้าบานแล้วก็เหนื่อยน้อยเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
หนูถามลาบของพี่แป๋วนะคะลาบเป็นไงก่อนลาบกี่โมง ลาบลาบกี่โมงคะลาบกี่โมง ที่ลาบสูง
ราบสิบเอ็ด
ลาบสูง
แถวบ้านเดินลาบสิบเอ็ด
อ่าไปเดินไปเดินไปเดินผ่านไปไปไปเดินผ่านไป เดินเลยฮะเดินฮะ ไป
ตอนนี้เราผ่านซัมบอนมาแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นสู่ทางเขาเรียกอะไร <laughs> ทางที่เป็นเนินอีกแล้วค่ะทุกคน เราก็จะมุ่งสู่ซัมกกกอกนะคะ เราจะไปหาลุงพลที่กกกอกกันนะคะทุกคน ไปกันต่อ อ่ะ อันนี้ก็จะไม่ใช่ซัมบอนนอนมาแล้ว <laughs> จะเป็น โอ้ย ต้องไต่ความสูงขึ้นไปแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเข้าสู่ความเป็นจริงของ การขึ้นเขาภูกระดึงนะคะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีเราอยู่กันที่ซ้ำกกหว่า
ใช่ไหมนะ
<laughs> กกหว่ากกว่านะคะ น้องเยาพักกินอะไรเอ่ย
ข้าวกี่
ของพี่บอกเป็นกล้วยปิ้งนะคะ คิว ร้อน อันนี้จึงไม่เข้าคอนเทนต์ อร่อยมาก รสชาติเป็นไง
ไข่ ไข่
กล้วยปิ้ง อร่อยอะค่ะ เติมพลังนะคะซัมกกว่าจ้า ได้เวลากินอาหารกลางวัน ตุ๊กตาสั่งอะไร
กะเพราไม่มีกะเพราไข่เจียว
กะเพรากะเพราที่ไม่มีกะเพราของแท้
โอ้ยแค่
น้องเยาสั่งอะไรคะ
หมูกระเทียมไข่ดาวสุก
หมูกระเทียมไข่ดาวสุก พี่โต้ว่าไงฮะ
คะน้าหมูชิ้นไข่เจียว
นี่ สุดยอดไปไกลมากแล้ว
จานไม่รอใคร
สุดยอด
ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
ไม่หิวเลย และนี่คือผัดมาม่าของพี่แป๋วเอง เดี๋ยวจะมาลองชิมนะคะ
พี่ต้องสนใจมาตรงนี้เหรอ
หมายถึงตัวอาหารนะคะ ว่ารสชาติมันอร่อยดี มันอร่อย มันอร่อยด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่ซำแคร่แล้วค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะน้องเยา จะบ่ายสองแล้วมั้งเนาะ น่าจะ น่าจะ เหลือระยะทางอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร เราก็จะถึงหลังแปกันแล้วนะคะ ก็วันนี้เรียกว่าเป็นวันที่เดินเรื่อยๆ <laughs> เดินเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบนะคะ ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สู้ๆ ไปค่ะ ค่อยๆ โอ๊ะ เกาะกาย ก้อนหินขึ้นไปนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าซำแคร่ของแท้
จะมาใหม่
ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกเลิกใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพอ ตรงนี้ก็จะเป็นทางให้เลือกใช่ไหมคะน้องเยา ว่าคุณจะเดินที่ บันไดหรือว่าคุณจะเดินที่ ฝั่งนู้นซึ่งน้องเยาจะเลือก บันได ไปเลยจ้า พี่เป็นกำลังใจให้ ไปเลยจ้า อ้าวไปเลยน้องแฟง น้องแฟงก็เลือกบันไดค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่งนะคะ เจ็ดชั่วโมงเกือบจะแปดชั่วโมงช่ำๆนะคะจาก เอ่อ ที่ทำการอุทยานที่พื้นภูมาจนถึงหลังแปนะคะก็มากันด้วย อาการทุลักทุเลนะคะแต่เราก็มาถึงที่หลังแปจนได้เก่งมากๆเลย พอเรามาถึงที่หลังแปนะคะตามธรรมเนียมทุกคนก็จะต้องมาถ่ายรูปคู่กับ ป้ายอันนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง พี่โต้
ครับ
จะอีกครั้งไหมคะ
จัดไป
เยี่ยมมากเก่งมากเลยต้องเสียงขอเสียงตบมือให้กับพี่โต้ของเราด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ลานกลางเต็นท์วังกวางตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงสิบนาทีค่ะเดินชิลๆสบายๆนะคะพอขึ้นมาถึงบน ยอดภูเนาะ เราก็รู้สึกว่าอากาศเป็นไงคะน้องเยา
หนาวมากเลยค่ะ
หนาวหนูใช้คำว่าหนาว
ทั้งที่แดดออก
แดดเปรี้ยงขนาดนี้ใช้คำว่าหนาวเลยเหรอคะ
เย็นอากาศดีค่ะเย็นเย็น
อืมใช่ อากาศเย็นสบายแต่ว่ากำลังชั่งใจอยู่ว่าเย็นนี้เราจะอาบน้ำยังไงดี ขอโทษค่ะ
คันคันถ้าเราเซ็นแล้วพรุ่งนี้ที่ที่เกียจจ่ายนะ
ฟ้าสวยมากน้องเยาดูดิ เออสวยแบบอือสวยจัง
รับกระเป๋า <laughs> น้องรอ <laughs> มาครับ เก่งมาก น้องที่นี่คือรับสดนะจ๊ะ รับสดครับ <laughs> ยิ้ม
รับศพไม่พร้อมเพลง
ไม่ไม่มีพร้อมเพย์ไม่มีสแกน รับสดนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่เรียกก่อนจิ้มจิ้มจิ้มอ๋ออย่างนี้เขาก็ต้องเคลียร์เองเลยเหรอ
ใช่ไหมสามห้า
อืม
อันนี้ของพี่แป๋ว
เออให้ ที่ใจรวมกัน
เจ็ดหกสอง นี่คือเต็นท์ของเรานะคะ และนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะไม่ได้นอนเต็นท์ลายพราง
เพราะฉันเป็นเชนสีแดง
<laughs> ว่าทุกครั้ง
ลายพรางไม่มีแล้ว
เวลาที่ฉันมาฉันจะจองเต็นท์ได้เต็นท์ลายพราง อันนี้ดูใหม่เนาะ
ไม่แล้ว
เนี่ย
สลับได้ไหมนะอันนั้นอันนั้น
อ่า
เอาเขาเขาฟิกไปแล้วนี่หว่าลืม
ไป สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้หนาวมาก นี่คือบรรยากาศตอนเช้าที่ลานกางเต็นท์ของเรานะคะ สิบสอง องศาได้แต่เมื่อคืนน่าจะหนาวหนักกว่านี้ เออเราจะให้ดูว่าเมื่อคืนอยู่ยังไง อันนี้คือผ้าห่ม จึ๊บ อันนี้คือ ถุงนอน สองถุง นะคะ ม้วนตัวอยู่ในนี้ค่ะ ถึงอยู่มาได้นะคะ แต่ว่าก็อุ่นค่ะ ถุงนอนสองผืน แล้วก็ ผ้าห่ม เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าว เฮ้ย หนาว อันนี้ทุกคนก็จะมุ่งหน้าไปทางเดียวกันก็คือจะไปที่ ผาหมากดุกแล้วก็เลาะเลาะเลาะผาไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่เดินไหวก็จะไปถึงที่ผาหล่มสักกันเลยทีเดียว นี่คือบรรยากาศตอนนี้ตอน สิบโมงเช้าของวันที่ สิบแปด มกราคม หกแปด ค่ะ ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบ ค่ะ แล้วก็มาถึงที่ผาหมากดูก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกสำหรับวันนี้ เพราะว่าที่ผาลมสักเนี่ยเขาจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยทยอยกลับมาตอนเวลาไม่เกิน สี่โมงเย็น ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตอนเย็นน่าจะมีนักท่องเที่ยวมารวมตัวกันเพื่อที่จะชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ค่ะ สวย จากผาหมากดูก เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่ผาจำศีล อีกประมาณสัก หกร้อยเมตรได้ นี่คือเส้นทางระหว่างการเดินไปจากผาหมากดูกไปถึงผาจำศีลนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดรวมพลอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือผาเหยียบเมฆ คนเยอะมากนะคะ ก็ตรงนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะมาพักกินขนมกินข้าว แล้วก็ไปถ่ายภาพนะคะ กับก้อนหินที่ทุกคนเขาเรียกอะไรจินตนาการว่าเรากำลังเหยียบเมฆกันอยู่ ไป เดี๋ยวไปจะให้ดูบรรยากาศของสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงร้านอาหารก็คนเต็มเลย เออ แต่ว่าตรงจุดรอคิวไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะน้องเยาเนาะ ไปรอดูคนเหยียบเมฆกันค่ะบ่ายสามพอดีค่ะ เราก็มาถึงกันที่ผาหล่มสักแล้ว เย้ เส้นชัยของเราอยู่ข้างหน้านะคะ ทุกคน ภาพที่เรามองเห็นข้างหน้าก็คือลานจอดจักรยานเนาะน้องเยา แล้วก็ลานขายของค่ะ ซึ่งหมายความว่าตอนนี้เราถึงเส้นชัยแล้ว ผาหล่มสัก เย้ แต่ว่าเราจะมีเวลาอยู่ที่นี่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยวสี่โมงเย็นเขาก็จะต้องให้เรากลับแล้วนะคะ เพราะเนี่ยก็จะปิดตอนสี่โมงเย็นเท่านั้นค่ะ อร่อยหิวด้วย อร่อยด้วยอ่ะ
ทำไมเส้นมันอร่อยกว่า
จริงเหรอ
อุปทานว่า
เออ เมื่อกี้ก็บอกว่าลูกชิ้นอร่อย
อืมแต่อร่อย อืมเชื่อเขาเชื่อเขาเชื่อเพื่อนหน่อย
รีบกินนะอย่าเหลือกุ้งแล้วนะ สุดท้ายเดี๋ยวสี่โมงคงไม่ให้กิน
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะคะ เราเป็นนักท่องเที่ยวที่เคารพกฎกติกามาก พอสี่โมงเย็นปุ๊บเราออกเลย เราออกจากผาหล่มสักเลยค่ะ ก็ ดูคร่าวๆนะคะ วันนี้พระอาทิตย์น่าจะตกประมาณสัก หกโมง แต่ว่าไม่รู้หกโมงเท่าไหร่นะ เรามีเวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงค่ะสำหรับการเดินกลับไปที่ผาหมากดูก มาลุ้นไปกับพวกเรานะคะว่าเราจะไปทันพระอาทิตย์ตกหรือเปล่า สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ เย้ เขามีมาตรการการ เอ่อรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว ตอนนี้เขาก็เลยให้นักท่องเที่ยวรีบเดินกลับนะคะ เราก็เลยจ้ำอ้าวแบบนี้แหละค่ะ เดินจนลาขาอยู่พอสมควรนะคะ ก็ตอนนี้ห้าโมงเย็นค่ะ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ผา เหยียบนี่แล้ว เหลือระยะทางอีก สองพันเจ็ดร้อย ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เมตร ก็จะกลับไปถึงที่ผาหมากดูกนะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำลงแล้วค่ะ ก็น่าจะต้องเดินแข่งกับเวลา เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะไปถึงที่ผาหมากดูกกันกี่โมง อืม ในที่สุดเราก็มาถึงที่ผาหมากดูกตอนเวลาหกโมงเย็นพอดีค่ะ แล้วตอนนี้อากาศก็ เย็นมากๆ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ เห็นแสงไฟอยู่ข้างหน้าอยู่ลำไร ตอนมีพระอาทิตย์ขึ้นก็ ก็ร้อนนะเนาะ พอตกปุ๊บบอกปั๊บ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 หนาวเลย <laughs> เย็นเลย และ นี่ก็คือ นักท่องเที่ยวกลุ่มสุดท้ายนะคะ ที่ ที่เราจะต้องเดินกลับโดยที่มีเจ้าหน้าที่ นำทางนะคะ นี่คือมาตรมาตรการการรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ พาเราเดินจากผาหมากดูกนะคะ <laughs> ไปที่ลานกลางเต็นท์วังกวางค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหลังแปแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปที่ซำแคร่ตอนลงก็จะเหมือนเดิมค่ะ ก็ต้องค่อยๆลงไป เพราะว่าน้องตักจะต้อง save เข่า ทุกคนจะต้อง save เข่านะคะ ทุกคนก็ ขาขึ้นก็อย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ยากระดับหนึ่งค่ะ ลงก็จะยากอีกระดับหนึ่งเหมือนกัน เป็นอีกประสบการณ์ใหม่ๆนะคะสำหรับภูกระดึงครั้งที่ห้าของป้าแป๋วนะคะ รอบนี้ก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นลุ้นว่าจะมีเต็นท์ให้นอนหรือเปล่า เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ แล้วก็ มีการที่เราจะต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับนะ ตามความปลอดภัยนโยบายปัจจุบันนะตอนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนช่วงที่กลับมาจากเอ่อเดินผาตอนที่ไปดูพระอาทิตย์ตกอะค่ะ รอบนี้ special ค่ะ ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เดินนำขบวนปิดหัวปิดท้ายให้กับเรานะคะ ก็ เรียกว่าน่าจดจำไปนะคะสำหรับภูกระดึงครั้งที่ห้าของป้าแป๋วค่ะ แล้วก็พบกับการเดินทางครั้งต่อๆไปกับป้าแป๋วและเพื่อนๆได้นะคะ ฝากด้วยนะคะป้าแป๋วพาไปเที่ยวค่ะ ตอนนี้สี่โมงเย็นค่ะทุกคน เราก็มาถึงที่ จะถึงแล้วแหละเออ ถึง <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว เราจะถึงพื้นภูอย่างปลอดภัย ใช้คำว่าเราจะถึงนะ <laughs> แต่ยังไม่ถึง <laughs> เราจะถึงพื้นภูกันอย่างปลอดภัยนะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอเชิดชูเกียรติให้กับ น้องข้าวฟ่าง น้องตั๊กและน้องยาว เย้ ที่ช่วยเหลือเพื่อนนักท่องเที่ยวด้วยกัน แบกของติดตัวมาด้วยเย้ ตบมือให้รัวๆค่ะ เดี๋ยวเราจะตอบแทนด้วย พาไปอาบน้ำ <laughs> เจอกัน <laughs> จบที่การอาบน้ำ ถึงแล้วอย่างแท้จริง นี่ฮะ น้องเยาคืนไม้ไหมคะ อ่ะ ขอบคุณด้วยเออ <laughs> ขอให้ตึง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  ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง